สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กเรดเคอเรนต์กันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ ในส่วนของแป้งค่ะ ก็มีมาการีน 200 กรัมค่ะ ใครจะใช้เนยก็ได้ค่ะ น้ำตาล 200 กรัม ไข่แดง 6 ฟองค่ะ วานิลา 2 ซอง แป้ง 250 กรัม ผงฟู 1 ซองค่ะ แล้วก็นม 6 ช้อนโต๊ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็มีไข่ขาว 6 ฟองค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง 300 กรัม อัลมอนด์หัก 200 กรัม แล้วก็เรดเคอเรนต์ 600 กรัมค่ะ ไข่แดง วานิลา แล้วก็น้ำตาลค่ะ ปั่นไปก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่มาการีนลงไปแล้วปั่นต่อค่ะ ร่อนแป้งกับผงฟูใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นพร้อมไปกับนมเลยค่ะ แล้วก็เอาไปวางลงบนถาดซึ่งรองด้วยกระดาษไขแล้วค่ะ ปาดให้เรียบค่ะ น้ำตาลไอซิ่งเอาไปร่อนก่อนนะคะ แล้วก็เอามาปั่นกับไข่ขาวให้ตั้งยอดค่ะ อัลมอนด์หัก 200 กรัมตลบตลบเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเรดเคอเรนต์ค่ะ ตลบตลบเบาๆค่ะ ความชื้นจากเรดเคอเรนต์มีเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องโรยบนแป้งด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ เพื่อที่เค้กของเราจะได้ไม่แฉะเนาะ เสร็จแล้วก็เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้เรียบค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบค่ะ ไฟบนล่าง 180 องศาค่ะ 40-50 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ แล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ จะเสิร์ฟแบบนี้เลยหรือจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ